เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้เขาสิพามาเพาะเห็ดเฟียงครับผม พามาปลูกเห็ดเฟียง เป็นการปลูกเห็ดเฟียงครั้งแรกของผม <laughs> บ่รู้ว่าสิเกิดบ่เกิดเบิ่ง YouTube หลายนะ <laughs> เลยอยากปลูกนะไปครับเดี๋ยวอันดับแรกนี่เขามีบ่อสองบ่อนะครับนี่บ่อสองบ่อเขาสิปลูกเห็ดเฟียงใส่บ่อปูนนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเขาไปล้างบ่อปูนก่อนไป ตอนนี้ล้างท่อปูนเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปิดน้ำหมดเอ่อ ครับหลังจากล้างท่อปูนเสร็จตอนนี้เขาก็สิเตรียมเตรียมพื้นที่นะครับนี่พื้นที่เขาก็สิเอาไว้ในคอกงัวเก่าเนี่ยครับหม่องเก็บของ นี่วางไว้ทั้งหน้าเลยนี่มันก็สิอยู่ติดกับบ่อปลาดุกเขานี่เขาก็สิเอาตั้งเลี้ยงทางยาวสิเลยครับทั้ง เลี้ยงตั้งตั้งกันหน้าด่างไว้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวจัดระดับน้ำก่อน ตอนนี้ก็ได้สองบ่อตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปรับระดับน้ำตั้ง หาน้องห้องพื้นปูนกันครับ แป๊บเอาละครับตอนนี้เราได้ตั้งบ่อทั้งสองบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่อปูนนี่ที่เขาสิปลูกเห็ดนี่คือสิใส่บ่อละถุงนะครับถุงเชื้อเห็ดนะฮะเชื้อเห็ดมันสิเป็นถุงเป็นถุงเนาะนี่ครับถุงเชื้อเห็ดของเรานี่สิถุงประมาณนี้ครับเป็นถุงแบบนี้ เป็นเชื้อเห็ดเฟียงครับเห็ดฟาง <laughs> เฟียงกับฟางอันเดียวกันครับไปเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวัตถุดิบว่ามีอย่างแน่นะครับไป พาไปเบิ่งวัตถุดิบว่าเราใส่หยังจากอย่างแน่นะครับหลักๆเขาก็จะเป็นเชื้อเห็ดเฟียงนะครับเชื้อเห็ดเฟียง สองถุง อ่าโบกปูนมีสองโบกนะครับเห็ดโบกละถุง โบกละถุง แล้วก็สิมีแป้งแป้งมันครับ แป้งเห็ดขนมเฮาเนี่ยทั่วไป แล้วก็ตามด้วยมูลวัวครับขิงว่าครับ ขิงว่าแห้งนะครับ แล้วก็หม้อนี่เอามาไว้ผสม อ่าเชื้อเห็ดกับอ่าแป้งครับ แล้วก็ตามด้วยฟางเปียก เฟียงครับเฟียง <laughs> เฟียงบ้านเฮานี่แหละเอาแช่น้ำไปยักคืนสองคืนก็ได้ครับ แช่น้ำไปตอนนี้ก็เปียกๆอยู่ครับผมเอาออกมาแล้วแล้วก็สุดท้ายก็ผ้าใบครับนี่ผ้าใบที่เฮาสิคลุม คลุมนะครับหลังจากเฮาเฮ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็สิมี ต้นกล้วยน้ำนิดหน่อยครับวัตถุดิบเฮาก็สิประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเฮ็ดกันเริ่มเฮ็ดกันไปไปเดี๋ยวพาไปตัดไอ้ต้นกล้วยครับตัดต้นกล้วยเอามาสับสับสับครับตัดต้นนี้ไปน้ำครับ เขาอิลิ ได้มาแล้วต้นกล้วย มาครับเดี๋ยวพาใส่วัตถุดิบแรกเลยก็คือเฟียงนะครับเฟียงห้องก่อนก่อนนะครับอ่ะ ลองไปเลยครับห้องบริใส่หลายครับเฟียง อ่ะ เนี่ยครับตอนนี้เขาก็ได้เอาเฟียงใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่หนามากครับพอดีพอดี นี่ ก็สิบ่เกินกันปานนั้นครับเขาบ่ได้ ไอ้ปรับปริมาณว่าเขาต้องใส่เท่านั้นเท่านี้อันนี้เขากากาครับวิศวกาครับตอนนี้ <laughs> กาได้ก็กาเอาครับประมาณใดประมาณใดคิดว่าเจ้าของพอใจก็ใส่ลงไปเลยครับ เกิดขึ้นกันครับ แต่อันนี้เทื่อแรกของผมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเทื่อแรกของผมเกิดว่าเกิดไปรุ่นกัน <laughs> มาวัตถุดิบที่สองก็คือเขาสิใส่ไอ้ฝุ่นลงไปก่อนจังน้อยนะครับ เราค่อยใส่กล้วยใส่กล้วยแล้วก็ค่อยใส่ ฝุ่นอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวฝุ่นกิ่งว่าฝุ่นกิ่งว่า นี่ขี้วัวโรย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 ครับ ให้มันทั่วเทือถึงกันทั่วทั่วเลยครับ ทั่วถึงแน่นอน นี่ เอาซับใส่หม้อเนาะซับเข้ากับสิซับไปเลยครับ ระวังเด้อครับมีด มีดคมอีหลี นี่ครับ ซับไปเลย ไม่ต้องซีเรียสกับตอนไหนตอนไหน ได้เบิดครับ แต่คือบ่เข้าหม้อวะ เดี๋ยวนี่ครับกล้วยเขาก็สิตัดได้ประมาณนึงแล้วครับเอามาใส่กันนี่เศษกล้วยเขาก็สิห้อยไปเลยครับห้อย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  โรยโรยไม่ต้องหนามากครับ บางๆก็พอ นี่ครับตอนนี้เขาก็ได้สับ สับกล้วยแล้วก็ใส่ขิงว่าลงไปแล้วครับ ใส่ขิงว่าก่อนแล้วก็สับกล้วย ลงไปแล้วก็โรยขิงว่ากบอีกรอบหนึ่งครับเราเขาก็สิมาใส่เสื้อเห็ดกันครับไปนี่ครับเชื้อเห็ดของเขา ก่อนเดี๋ยวสิใส่เชื้อเห็ดนี่ครับ เราต้องแกะเห็ดออกมาเพื่อขยี้ขยี้ให้มันแหลกก่อนครับเราไปผสมกับไอ้ แป้งครับนี่ตัวแป้งนี่สิซอยเป็นอาหารให้เชื้อเห็ดเราครับ ไป แกะออกเลยนี่ เชื้อเห็ดของเรา บีบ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 ขยี้ขยี้ให้มันแตกครับ เฮ็ดจังไดก็ได้ครับให้มันแตกออกจากกันบ่ให้มันเป็นก้อนครับ ถ้ามันเป็นก้อนมันก็สิไปเกิดที่หม้องเดียวครับ แล้วมันก็สิบ่เกิดทั่วถึงครับ ที่บ่เกิดทั่วถึงนี่หมายความว่าในก้อนหนึ่งนี่มันสิ แหย่กันแล้วมันก็สิขึ้นเชื้อซื่อแต่มันสิบ่เป็นดอกครับ เราต้อง เอามาขยี้ให้มันแตกๆครับนี่ ก้อนหนึ่งต่อบ่อหนึ่งพอดีครับบ่หนาเกินไปบ่บางเกินไป พอแม่นบ่อหนึ่งใส่ไปสองก้อนสามก้อน ปริมาณการเกิดก็บ่ต่างกันหลายครับ คันเฮ็ดบ่ดี <laughs> คันดูแลบ่ดี แต่อันนี้เราทดสอบแบบก้อนเดียวเลยเฟียวๆเลยเรา เดี๋ยวใส่เวลาขยี้ก้อนเห็ดจะแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขยี้แล้วเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่งนี่ครับตอนนี้เขาขยี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สิประมาณนี้ครับเป็นผงละ เขามาใส่หัวอาหารกัน <laughs> เขามาใส่แป้งกัน นี่ครับแป้งที่เขาสิใส่กันก็คือแป้ง แป้งมันชนิดพิเศษ <laughs> แป้งเฮ็ดขนมเนี่ยแหละครับนี่ตาเสือดาวนี่ นี่ใส่ไปเลยครับ ถุงหนึ่งใส่ขีดหนึ่งครับ ให้แป้งกับไอ้นี่เข้ากันคักๆก็สิเข้ากันประมาณนี้แหล้วครับนี่ได้ทีละ แป้งมันสิได้เฮ็ดเป็นโตเป็นสารอาหารครับ มาใส่เสื้อเห็ดครับว่า สิเป็นจั่งใดใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆมันทั่วๆเลยครับ ทั่วๆเลย เห็นป่ะก้อนหนึ่งก็สิได้โบกปูนโบกหนึ่งพอดีครับ โดยระยะที่เหมาะสมพอดีครับ บ่หนาบ่บางเกินไป นี่ครับตอนนี้เราก็ได้ใส่เชื้อเห็ดใส่อาหารเชื้อเห็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้พวกส่วนผสมของเห็ดเรามื้อนี้ก็สิมี ฟางรองพื้นนะครับแล้วก็ขี้งัวโปรยบางๆแล้วก็ตามด้วยต้นกล้วยสับนะครับต้นกล้วยสับแล้วก็ขี้งัวโปรยอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยเชื้อเห็ดเชื้อเห็ดนี่เขาเอาไปผสมกับแป้งมันนะครับแป้งข้าวเหนียวก็ได้ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปรดน้ำก่อนครับเอาน้ำมารดแป๊บหนึ่งไปนี่ครับน้ำที่เขาเสียไปหดไอ้ เห็ดเขานี่ น้ำตัวนี้เลยครับตัวนี้เป็นน้ำแช่เฟียงที่ผมแช่เฟียงไว้นะครับ สารอาหารก็สิอยู่น้ำมันนี่แหละ <laughs> เขาก็สิเอาไปหดเห็ดเขาต่อไปครับ นะครับเขาก็สิเอาน้ำตัวนี้มาหด รดนะครับรดรดไปเลย บ่มีบัวคือเพิ่นเนาะ <laughs> บ่มีบัวรดน้ำคือเพิ่นอะ ครับหลังจากที่เขาเอาน้ำไอ้ ไอ้เฟียงมาหดนะครับน้ำแช่เฟียงเขามาหด มันอาจจะบ่ทั่วถึงเขาสิมาสีดให้มันเปียกนะครับเอาน้ำเปล่าน้ำ นี่น้ำสายยางเขา สีดไปเลยครับ บ่ต้องเปียกครับครับให้มันชุ่มๆพอครับ ขอแค่มันชุ่มทั่วถึง นี่ครับหลังจากสีดน้ำเสร็จเขาสิเฮ็ดไอ้นกคุ้มครับนกคุ้มผ้าใบคุ้มเลยบัดแล้วก็สีเสร็จเลยครับไป นี่ครับเดี๋ยวเอาไม้มาไกลครับว่าสิเฮาสิคุ้มประมาณใด นี่ ไม้มาไกลไว้เพื่อบ่ให้ผ้ายางมันตกลงไปครับ เราก็สิได้หาแนวทับได้นะครับ นี่ครับ คุ้มเลยได้บานนี่ นี่ครับคุ้มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมสิหาเนาะมาทับมาทับแล้วก็มาเต็งทั้งไตนะครับบ่ให้อากาศมันเข้าไปหลายให้มันอัพอัพไว้ที่ดีที่สุดครับเราทั้งเทิงผมก็จะเอากระสอบพวกกระสอบเก่าๆนี่มาปูทับมาวางทับให้มันอัพที่สุดครับ แห้งอัพมันแห้งเกิดไว้ครับ ให้มันอัพอัพพันฮอนครับ ไปเดี๋ยวเราหาของมาทับกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้คุ้มคุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุ้มประมาณสามสั้นนะ สั้นแรกก็คือผ้าดำนะผ้ายางดำสั้นที่สองก็คือกระสอบนะกระสอบนี่กระสอบขาวๆเราสั้นที่สามเป็นผ้าห่มนะครับผ้าห่มพอดีเห็นผ้าห่มวางอยู่นี่เอามาคลุมเลยเพื่อความเอา นี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว อีกประมาณหามือสี่หามือผมก็สิมาเปิดตัดใยแต่ก็สิเป็น อี พี ที่สองครับว่า เห็ดเฮาสิเกิดดีบ่ดีไปรอลุ้นกัน อี พี ที่สองครับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย